นี่คือภาพข่าวจริงที่ญี่ปุ่น ใครเป็นตำรวจ ใครเป็นยากุซ่า เริ่มไม่แน่ใจแล้วครับ อันนี้เป็นบรรยากาศจริงตอนตำรวจโอซาก้าบุกค้นบ้านผู้ต้องหาโหดจนคนทั้งประเทศช็อก แม้จะมีสำนักข่าวเข้ามาถ่ายทำด้วยบอกให้เบาๆหน่อยนะ แต่ภาพที่เห็นคือคนกลุ่มใหญ่เอากำปั้นทุบประตูตะโกนลั่นบอกให้รีบเปิดเขย่าประตูแรงๆจนทั้งบ้านสั่น คนดูทีวีขนลุกทุกครั้ง ถ้าผู้ต้องหาไม่เปิดตำรวจโอซาก้าก็จะใช้เลื่อยไฟฟ้าและขวานซึ่งเป็นเทคนิคดั้งเดิมของพวกเขาบุกทำลายแบบไม่ลังเลเลย จริงๆแล้วนี่เป็นภาพแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะในอดีตเคยมีภาพตำรวจเขย่าประตูแรงๆจนเกือบหลุดออกอากาศทั่วประเทศจนคนดูพูดกันว่าใครกันแน่ที่เป็นยากุซ่าเนี่ยกลายเป็นไวรัลและมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเพียบเลยครับ ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาตำรวจโอซาก้าก็กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งตอนบุกค้นที่จังหวัดมิเอะตอนนั้นกดกริ่งหลายครั้งแล้วก็ตะโกนว่าไฮโยเคโรไฮโยเคโรหรือแปลว่ารีบเปิดเดี๋ยวนี้พอคนในบ้านถามว่าใครครับ ทุกคนก็ตะโกนพร้อมกันว่าโอซาก้ายาจนหลายคนบอกว่าตำรวจโอซาก้ารุ่นพี่ถ่ายทอดจิตวิญญาณและปลูกฝังความโหดให้รุ่นน้องได้สำเร็จจริงๆ แล้วถ้าเป็นคุณเจอตำรวจโอซาก้าบุกถึงหน้าบ้านแบบนี้จะเปิดประตูหรือจะวิ่งหนีคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ